เฮ้ยถ้าลูกสาวใส่พื้นหลังอ่ะ
มันจะขึ้นไอ้นี่ไม่ได้
มันจะขึ้นรูปน้ำพริกตาแดงไม่ได้
มันไม่จับหรอกมั้งใกล้ๆเลย
เนี่ยใกล้ๆเลยอย่างเงี้ย ชีไม่รู้นะ
แหมบางทีชีก็จับทางเราไม่ถูกหรอก
ใส่น้ำพริกใหญ่ๆไปเลยลูก
เออเราเอาเป็นรูปแบ็คหลังได้ปะ
รู้ละรู้ละอันนี้เอาน้ำพริกใหญ่ๆไงเนี่ยอ่ะเออเนี่ยอ่ะใส่น้ำพริกอย่างนี้ได้ป่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยได้อยู่นะเนี่ย
แล้วถ้าเอาเป็นเป็นแบ็คหลังไปเลยอะ
น้ำพริกเป็นแบ็คไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยชีไม่เห็นนะเนี่ย
ชิบ
เดินเลิศขึ้นนะวีนาขอบคุณคุณกีตาร์นะคะ เดี๋ยวปลิวนะเอาละเอาละ เห็นปะ
ได้ไหม
น้ำพริกอ๋อเอาน้ำพริกเป็นแบ็คหลังได
เอ อก็ทำเป็นเอาเอารูปเป็นกดเป็นภาพจอหลังไง
้ เออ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  อ๋ออ๋ออ๋อเออเออแม่พูดถูกแล้วแหละ background ชีดื้อเนี่ยเขาบอกแล้วชีดื้อ ชีดื้อจริง จริง การันตี นมใช่ไหมที่หมาย
ดูการันเตอร์
นี่ไง speech of the day นะ speech of the day เนี่ย
ขอบคุณนะคะ
อุ้ยไม่เสียเหรอ
เสียที่ลูกชายไปแล้ว
ก็เห็นเขาบอกว่าผ่านค่ะ speech นะคะวันนี้น้ำพริกตาแดงปลาทูเปียกลดจากแปดสิบแปดบาทเหลือหกสิบแปดบาทขอบคุณค่ะ
ได้ป่ะแบ็คหลังป่ะ
เราก็ได้เป็นที่หนึ่งเลยนี่เห็นปะ
เออโอเคจบเป็นช็อปเลย
ชนะที่หนึ่งได้เงินหนึ่งแสนบาทนี่คือ speech ที่จับใจ บุญมาก โดนไปกี่บาทวันนี้หรออุ้ยแต่จะบอกว่าวันนี้ซื้อรองเท้าประมาณห้าคู่ ใช่ป่ะแม่
ถูกถูกต้อง
วันนี้ซื้อรองเท้าห้าคู่ไม่ถึงหมื่นจ้า
อันนี้ดีกว่า
หลักพันคุณแม่ เพราะว่าจำเป็นต้องใช้รองเท้าที่ได้ใส่หลายรอบ
จริง
อืม น้ำพริกกินฟรีตลอดชีพ มีไมค์เป็นของตัวเองนี่ไงชีซ้อมละชีซ้อมจับไมค์ละ นิ้วชีเริ่มตะคริวกิน ลูกสาวรวยใช่ไหมไม่รวยคุณแม่หาก็เงินจากการขายของนั่นแหละไม่รวยเลยอ่ะอยากรวยสักที
มันเป็นของจำเป็น
อยากถูกหวยสักงวด ไม่ถูกจ้ะที่ซื้อมา
เอ้า งงมากเราอุตส่าห์ตั้งใจเลือกเลยนะ ก็หนูชอบเลขเนี้ยก็บอกว่า คือจะเล่าว่าอะไรปะวันนั้นไปไหว้พระ
เออ
แล้วในเขาเรียกว่าอะไรนะ ในในวัดเนี้ย มันมีศาลแม่ตะเคียนอยู่ ชีก็ไปให้อาหารปลาเสร็จปุ๊บนี่ก็เลยบอกว่าชีก็เข้าไปดูเลือกลอตเตอรี่เลยค่ะ
อืม
แม่บอกว่าเข้าไปข้างในก่อนไหมล่ะเผื่อได้เลขหนูชอบเลขนี้
อืมอืม เออหนูชอบเลขนี้
แย่อะไรเห็นไหมล่ะไม่ยอมเข้าไปหาแม่ตะเคียนก่อน
จบ
จบเลย
แล้วเป็นการซื้อที่เยอะที่สุดในชีวิตด้วย
สุดๆแม่หนูซื้อครั้งนี้หนูหนูไม่เคยซื้อแบบนี้เลยนะแม่
ใช่ชีซื้อห้าใบ
แล้วทำไมถึงซื้อล่ะลูกไปเข้าไปข้างในก่อนไหมล่ะเผื่อได้เลขข้างใน หนูชอบโอเค
ชีมั่นใจมากว่าชีซื้อเยอะแล้วชีจะถูกแน่นอน
ถูกกินเลย
ถูกกินจ้า
ไม่เป็นไรเราเอาสนุกลูก
อืม
เราจอย
ใช่
เราซื้อแบบเราเราเน้นจอย
แม่เอ็มทำแกงส้มของโปรดของวีนา แม่เอ็มบอกให้ไปเหมาแกงส้มแม่เอ็มหน่อยสิบห่อ กินไหมแม่กินแกงส้มปะ
แกงส้มอะไรหรอ
แกงส้มอะไรแกงส้มอะไร
แม่เอ็มทำอะไรอ่ะ อยากกินนี่ของแม่เอ็ม อีขนมไหมเนี่ยโอ้ยน่ากินมาก
ขนมอ่ะ น่ากินจริง
มันดูไฮโซอ่ะ
เออ
มันดูหรูหราเกินอ่ะแม่
วีนาเกิดสามเก้าเหรอคะ เกิดสี่เก้าค่ะ ตอนนี้อายุสิบเก้าปี
อืมเกิดสี่เก้าเองอ่ะ
แม่หนึ่งเก้าป่ะเราอะ
ฮะ แม่เกิดหก แม่เกิดห้าหก
ห้าหก อายุไม่กี่ปีเองนะ
แม่เกิดห้าหกเลยนะ
เก้าขวบอะ
แม่เกิดห้าหกเลยนะลูก
หนึ่งเก้าห้าหก
ไม่ไม่รู้อีกแล้วไม่รู้อีกแล้ว
อ๋อ
โอ้โห ตายแล้วมีสารเลยอีพวกนี้ไปก่อนแล้วขำกันก่อนแล้วนี่ยังไม่รู้เรื่องเลย
ทำไมชอบแกกันขนาดเนี้ย
ขำ
วีนารุ่นเดียวกับกีตาร์เลย เราอายุสิบเก้าเท่ากันใช่ไหมคะ <laughs> ทุกคนค่ะ ตอนนี้ไม่มีแคมเปญนะคะ แต่ว่าน้ำพริกตาแดงปลาทูเปียกลดอยู่จาก แปดสิบแปด บาท ลดเหลือ หกสิบแปด บาทเท่านั้นนะ หายไปเลย ยี่สิบ บาทนะคะ ประหยัดได้ ถ้าซื้อสี่กระปุกก็คือเหมือนได้ฟรีอีกหนึ่งกระปุก อืม มีนะไม่ทันแม่นมใช่ แม่เราไปทางไหนอะ
ไปทางนี้เลยแล้วก็เสียอะไรเนี้ย
หรอ แต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเราขึ้นทางด่วนนะ
เอาเหรอ
ใช่
มันจะรถติดไหมล่ะ
แม่ลองเปิดแมปดูสิ
อันนี้ก็คืออันเนี้ยคือเราเลี้ยวเนี่ยเราก็ไอ้นี่แล้วนะ แล้วก็วนนี่
เราไปไหน
ก็ไปตรงประตูน้ำแล้วก็ตรงไปแล้วก็ไปขึ้นเหนือพระรามเก้า
ไม่รู้ อ๋อ แต่ถ้าเราเลี้ยวซ้าย
อ่ะได้งั้นไปสาย
ไม่ แม่เปิดแมปดูสิ
ไม่เป็นไรไปได้หมด
ว่าทางไหนเร็วกว่า
แม่ตามหนู
แต่ว่าหนูก็ไม่รู้นะว่าซ้ายจะติดไหม
ไม่เป็นไร ลองดูไม่
Google Map เหอะครับ แต่ว่าประเด็นมันตรงไปได้ปะ
ตรงตรงไปยังไงอะ
ไม่ใช่เลี้ยวซ้ายแล้วมันตรงไปได้ปะ
ไปได้ ไปเถอะลูกเราก็อยู่บนรถแล้วก็อย่าไปซีเอออย่าไปซีเรียส
เราอยู่ด้วยกันไม่เป็นไรไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้ละ
มันไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วแหละ กูไม่ไปแล้วสักขวากูไปซ้ายก็ได้ เนี่ยแหละคืออะไรรู้ป่ะเวลาอยู่ก็คือบอกเราไปขวาปุ๊บเราแม่ไปทางไหนอ่ะไปขวาแต่หนูไปทางซ้ายอ่ะเดี๋ยวไปซ้ายไปขวากับแม่ก็ได้
คือแค่คิดว่าตรงคือเนี้ย
กูเข้ากูวนกลับมาไปจอดรถเลยอ่ะบอกว่าโอเค เดี๋ยวเรียกแก๊บกลับ
คือวันนั้นมันมีวันหนึ่งที่แม่มาส่งตรงนี้แถวนี้เรามาทำธุระกัน
เออ ก็ไปทำธุระกัน
ตรงแถวชิดลมนี่แหละแล้วนี่ก็คิดว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวเราจะต้องแบบกลับไปเอาของที่คอนโดหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยว่าอ่ะแม่ไม่ต้องไปส่งหนูตรงไหนนะเดี๋ยวแม่ส่งหนูตรงนี้เซ็นทรัลชิดลม
อืม คือทุกคนนึก feel ป่ะจาก เหมือนเหมือนมาจากอโศกอ่ะแล้วเรามุ่งหน้าเข้ามาทางมาหาทางเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ป่ะ
เออ
แล้ววันนั้นฝนตกหนัก
อืม
เนอะป่ะวีนาบอกว่าแม่ไม่เป็นไรแม่ส่งหนูเซ็นทรัลชิดลมแม่เลี้ยวเลย
อืม
แม่ก็เลี้ยวเข้าไปส่งเสร็จปุ๊บคือแยกต่อไปอ่ะมันเป็นแยกถนนวิทยุ
เออ
ถูกไหมถ้าเราวนถ้าเราวนออกจากอ่าเซ็นทรัลชิดลมอ่ะมันก็จะตรงไปเลยเข้าเซ็นทรัลชิดลมวีนาบอกไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวหนู
เออ อืม ใช่
เดี๋ยวหนูนั่งรถกลับเดี๋ยวหนูไปข้ามไปนั่งวินก็ได้แม่ไม่เป็นไร ฉี่ก็ไปเอาแน่ใจนะวีนาฝนตกไม่เป็นไรแม่หนูว่าน่าจะเร็วกว่า
เออก็กลัวแม่รถติดไงเพราะคิดว่าถ้าติดตรงเนี้ยติดยาว
เออ ติดยาวสรุปฉันก็ออกเสร็จก็วนถนนวิทยุฉันก็ผ่านหน้าคอนโดวีนาปุ๊บแต่สุดท้ายคือวีนายังอยู่ชิดลม
ยังไม่ถึงเพราะว่าเรียกแก๊ปไม่มีแก๊ปมารับ
จนจะขึ้นทางด่วนไปแล้วอ่ะเอ้าแล้ววีนามันจะลงทำไมวะได้คิดเองว่าเอ้าแล้ววีนามันจะลงทำไมวะ
เออ
เอ้านี่มันก็คอนโดนี่หว่าคอนโดวีนาอยู่นี่เอ้าอะไรวะ
เออ
สรุปอ๋อแม่วันนั้นประมาณชั่วโมงกว่าหนูยังอยู่ตรงชิดลมเลย
ใช่ชั่วโมงกว่ายังอยู่ตรงชิดลมอยู่เลยงงมากแม่มาเหรอคะไฮมาม คุณแม่มา ก็เป็นเรื่องราวของการเกรงใจที่วันหลังไม่ต้องเกรงใจใคร
เวลาไม่ต้องเกรงใจเวลาก็ไปด้วยกันนะ
กำลังจะกลับบ้านนะคะ ตอนนี้ก็คือ on the way
วันที่สามสิบมากันเยอะๆนะทุกคน
จริงมากันเยอะๆนะทุกคน
อย่าลืมไปเท่าไหร่ บัตรเท่าไหร่
เท่าไหร่สามร้อยป่ะ
บัตรห้าร้อยป่ะ
ห้าร้อย
ถ้าน่าจะห้าร้อยนะถ้าแม่จำไม่ผิด
เออห้าร้อย อืม
บัตรห้าร้อยที่เอเชียทิกใช่ไหมลูก
แม่ อุ้ยจะบอกว่าสรุปแม่หนูมานะปีเนี้ย
เอาเหรอ
ใช่
อุ้ยแม่ที่จะได้เจอแม่วีนาด้วย
ใช่ แม่ลูกสาวมาด้วยบัตรห้าร้อยใช่
บัตรห้าร้อย
อืม แม่วีนามาถึงต้นเดือนสิงหาแล้วก็ ก็จะให้อยู่คอนโดไปก่อน
เดี๋ยวแม่จะไปรับ
จริงเหรอ
จริงสวัสดีค่ะวีนาค่ะ
กลัวแม่จะรู้สึกไม่ปลอดภัย
แม่แม่ตกใจ แม่บอกอะไรอ่ะ ใครอ่ะ
แม่อยู่แคนาดานะคะ
แล้วแม่แม่มาคนเดียว
เป็นแม่มา ใช่แม่มาคนเดียว
โอ้โห
คือคิดอยู่นานมาก
กี่ชั่วโมง จากแคนาดามาเมืองไทย
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดประมาณนี้ สุดๆเกือบวันหนึ่งอ่ะ
<laughs> เกือบวันๆละ ก็ก็อีกนิดนึงก็อเมริกาแล้วอ่ะ
เออคืออยู่ติดกันเลย น้องสาวไม่ได้มานะคะเพราะว่าทำงาน เราสู้คนเวอร์ <laughs> น้องสาวไม่ได้มาทุกคนแต่ว่าคุณแม่มาคือตอนแรกไปไปมามาไม่แน่ใจจะได้มาไหมอะไรเงี้ยแม่ก็ไม่ค่อยสบายเนาะแต่ไปไปมามาก็เออโอเคขึ้นละก็เลยมาได้นะคะ
เลิศ
พี่นายเคยถ่ายรูปกับแม่วีนาด้วยปีสองพันยี่สิบสามเย้ แม่ชีบอกให้อยู่บ้านได้เลยลูก อุ้ยไม่เป็นไรค่ะ เกรงใจ ขอบคุณค่ะ เพราะว่าแม่วีนาน่าจะไปเชียงใหม่ด้วย แล้วก็กลับมาตอนแบบใกล้ final อะไรเงี้ย ใกล้
อ๋อแปลว่ามาก่อนมาแบบมาพักผ่อนมาเที่ยวก่อน
ใช่ อืม คุณป้ากับคุณย่าก็มานะคะ มาดู
เลิศ
พร้อมกันเลยสามคนก็คือชุดประจำชาติ prelim แล้วก็ final นะคะ
สุด
อืม บัตรวันที่สามสิบนะคะ ที่เป็น speech นะคะ ห้าร้อยบาท
ๆต้องมานะอันเนี้ยสนุก
อืม
แม่ว่าสนุกมาก
ปังมากใช่ ทุกคนสุขหรรษาวันนี้นะ น้ำพริกตาแดงปลาทูเปียกลดเหลือ หกสิบแปด บาทเท่านั้นเอง กดกันหน่อยเร็วคนละหนึ่งนะคะ ใครที่แบบใกล้จะหมดแล้ววันนี้กดไปตุนไว้ได้เลยนะ หกสิบแปด บาทลดเลยเยอะจากปกติ แปดสิบแปด ตอนนี้ขายได้ สี่สิบสอง item แล้วเย่ ขายไป สี่พัน บาทนะคะ น้องพอลลีนมาไหม น่าจะไม่ได้มาทุกคน พอลลีนต้องมาด้วยเหรอ พอลลีนนั่งตักได้ไหมอะ ถ้าพอลลีนนั่งตักได้ก็เดี๋ยวลองบอกป้า ลองบอกคุณป้าดู วีนาทำผมร้อนๆบ้างอยากเห็น
จริงๆจริงๆแต่ผมว่าอันนี้ก็ร่อนนะคะ
อันนี้เป็นลอนคลาย
ร่อนคลาย
ใช่
ตอนตอนที่มาตอนแรกอะร่อน
ลอน
วันนี้ร่อนคลายมันคลายแล้วอะ
ประหยัดนะคะทุกคนประหยัดค่าบัตรนะคะ น่าจะนั่งตักได้อยู่ เปิดตัวมงกุฎ เอ็ม ยู ที วันไหนคะ สวยเนาะ
สุด
ลดเนาะ ลอนมาม่า เปิดตัวมงกุฎวันที่ห้าไหมแม่
ห้า
วันที่ห้า ห้าสิงหา
ฉันสเปย์
ปรับกลยุทธ์ทันที
เอาละอ๋อแล้วเราก็ขึ้นตรงนี้เลยก็ขึ้นทางที่ลงนั่นแหละ
ใช่ ใช่
ถูกต้อง
เห็นไหม
เอาจริงๆพอๆกัน
เออ
ได้เหมือนกัน
ไม่
ศพอันนี้ชิดลมละ
วีนาซื้อบัตรให้แม่คะ ซื้อให้แล้วทั้งสามรอบเลยทุกคน วีนาซื้อบัตร วี ไอ พี ให้คุณแม่ คุณย่า คุณป้า ซื้อฉ่ำอยู่ ฝากแม่ชีกดวันนั้นอะ
นี่ไง
ทำไมมาอยู่ตรงจมูก ทำไมอยากได้ยินเสียงหายใจ อันนี้ก็น่าไปเนาะ
อะไร
เนี่ย
เออไว้วันมาเนาะ
เนาะ อันต่อไป
ได้ได้
เคราตินด้วยนะได้เลยทุกคน
อุ้ย แค่อยากจะกินเลยค่ะตอนนี้
มีนาจะได้ไปซ้อมลงบันไดที่บ้านพี่แบงค์ไหม
มันกินได้ไหมคะได้เดี๋ยวจะพาวีนาไปเดินลงบันไดที่บ้าน
อืม น้องสาวไม่มาเหรอ final ไม่ได้มานะคะ พอดีน้องสาวแบบกำลังทำเขาเรียกว่าขอ citizen แคนาดาอยู่ตอนนี้ก็เลยยังมาไม่ได้เลยอะ
อืม
เมื่อไหร่จะไปสีลมซอยสอง น่าจะหลังประกวดจบแล้วแหละ ไม่รู้จะมีเวลาไหมด้วย
ไม่ได้ไปหรอก <laughs> ตอนนี้ไม่ได้ไปอ่ะ <laughs> ต้องหลังประกวดจบไว้แต่ว่าจะได้ไป
ใช่ จริง
วันนี้วันศุกร์อ่ะวันนี้ไปไหนกันถามหน่อย
อืม จริง ทุกคนไปไหนกันนะวันเนี้ย
วันนี้ไปไหนกันคะวันนี้วันศุกร์นะเนี่ย
อืม
ตอนนี้บางคนอาจจะแบบว่าแต่งหน้าเซ็ตผมอยู่
อืม
ยอมรับมาซะดีๆว่าใครกำลังม้วนผมหรือหนีบผมอยู่สามทุ่มแล้วเนี่ย
ใกล้ถึงเวลาออกละ
ใช่
นอนดูวีนา ไปหาพ่อชอ
อือหือ
นอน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 มีแต่คนบอกว่านอนไม่ได้ไปไหนเลย ส่วนมอนอยู่บ้านค่ะ คุณบออุ้ย
สาธุด้วยนะคะ
เพิ่งไปกินหม่าล่ามากำลังกลับบ้าน
อุ้ย
ออกสี่ทุ่มนี่ไงคุณปิงปอง
มาแล้วมาแล้วตัวแม่เนี่ยเขาตัวแม่ต้องออก
คุณนูนูบอกว่าแม่อยู่ร้านนวดจากลูกสาว
คุณแม่อยู่ร้านนวดสบายตัวมั้ยคะ
ไปข้าวสารค่ะคุณกีตาร์
สุดอืม ไม่ขึ้นทางด่วนได้นะเนี่ย
ตรงไปได้เลย ดีเจสีลมซอยสอง คุณรักนะเป็นดีเจเหรอคะ
อ่ากูไม่ได้ไปอีกแล้ว
อืม แดงเหรอ
สุด
จริง เนี่ยแล้วแดงแล้วมาติดตรงกลางนี่คือเครียดมากเลยนะ
ๆต้องถอยคันเนี้ย
อืม
พี่ก็ไม่ถอยเลยอ่ะ
คือจะบอกว่าถ้าที่แคนาดาถ้าแดงอย่างนี้ใช่ไหมคนจะกดแตรแบบว่า สุดๆแบบให้อายเลยอะสุดๆเลยอะ
ไล่เลย แต่ถ้าเป็นคนไทยอ่ะ
ก็ไม่ไม่มีใคร
ยิ้ม
แม่ขอตัวก่อนนะลูกมีภารกิจจักรวาลที่เอกมัยค่ะ คุณแม่ค่ะ
อ่าเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะขอให้ได้นะคะขอให้โชคดีค่ะวันนี้ไม่กลับบ้านมือเปล่า
อืม
ก่อนไปกดตะกร้าก่อนนะ
ทุกคนอย่าลืมกดนะคะ น้ำพริกตาแดงปลาทูเปียกลดเหลือ หกสิบแปด บาทเท่านั้นเองนะ จาก แปดสิบแปด บาท ไปถ่ายหนังก่อนนะคะ คุณเค้กนมสด
นุ้ยเป็นดารา
เป็นดารา
ตายแล้วเล่นเรื่องอะไรล่ะคะ
อ่านเสร็จเพิ่งเข้าใจเพิ่งประมวลผลเสร็จ
อืม
ไปทำการบ้านส่งครูแป๊บ นี่ไงคุณ
อ่าไปเลยไปเลยเดี๋ยวตกนะคะ
เจ เอ็ม ได้เลยค่ะคุณแม่
วายอุ้ยคนนี้ดีเนอะจริงๆพวกอาหรับก็เลิศนะแบบพวกดูไบอะไรเงี้ย
อืม Hi, hola, Peru. How are you? วันนี้จะแบบแสงแบบกุ๋ๆนิดนึง เดี๋ยวอีกประมาณสักสิบนาทีเนาะ เดี๋ยวเราลงกันดีกว่า เพราะว่ามันสั่นด้วยอ่ะ คนน่าจะแบบวันนี้ฉ่ำๆกันละ อยากเห็นวีนาแต่งเป็นเทพธิดากรีกเหรอคะ ได้เลย เออ ใช่กำลังกลับบ้านนะคะ
อยากเห็นวีนาแต่งเป็นนางกวัก
เฮ้ยก็เลิศนะเอาจริงวะ
ได้ไหม เอ้าทำไมอ่ะ ก็เห็น เยอะแล้วอะเราอยากแม่อยากเห็นวีนาแต่งเป็นนางกวักอะไรเงี้ย
คุณแพทซิตี้บอกรอไปเชียร์วีนาที่ภูเก็ตค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
พักผ่อนใช่ พรุ่งนี้ตื่นมาออกกำลังกายเจ็ดโมงเช้า
วีนาสู้ตายมากนะลูก วันบางวันอ่ะนอนตีหนึ่งอ่ะสมมตินะนอนตีหนึ่งตีสองอ่ะแต่แบบเจ็ดแปดเจ็ดโมงก็คือตื่นไปออกกำลังกายแล้วอ่ะ
อืม ใช่
สุดมาก
เราต้องฟิตนะคะ
เราต้องนิดนึงอ่ะเนาะ
ใช่ เพราะมันจะถึงเวลาละ
มันจะไอ้นั่นเอา
ลูกอึดมาก แม่หนูบอกแม่ยังหนูไปตรวจร่างกายมาแล้ว
หรอเป็นไงบ้าง
ปกติดีทุกอย่าง
หรอ
จริง วิตามินก็ผ่านปกติ normal
เออเลิศว่ะ
เออ
เราเป็นคนสุขภาพดีอ่ะ
ใช่ ตอนแรกนึกว่าทุกอย่างจะต่ำแล้วก็แบบใกล้ตุยละ
ทำไมอ่ะ ไม่หนูโหหนูกินวิตามินขนาดนั้นลูก
สุดๆอัดวิตามินสุดๆนะคะเพราะฉะนั้นอหส
แม่แต่ถ้าแม่ไปตรวจอ่ะแม่อาจจะไม่ได้กลับ <laughs> แม่อาจจะต้องอยู่ต่อ
คือตรวจแบบตรวจชุดใหญ่ไม่ได้ตรวจธรรมดา
เจาะลงเจาะเลือดอะไรแบบนี้เลยป่ะ
สุดๆว่าดิฉันปลอดภัยแข็งแรงยังมีชีวิตอยู่ต่อได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
อ่าใช่ แต่ถ้าแม่ไปคุณหมอก็จะบอกว่า เอ่อคุณคนไข้อยู่ต่อได้อีกสองนะคะ
สองปี
สองหนึ่ง อยู่ได้อีกสองนะคะสองอะไรคะคุณหมอสองหนึ่งศูนย์แล้วก็ไปเลยค่ะ
เออ เออ ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ยังเดี๋ยวกลับจากเกาหลีเลยไหมกลัวว่าถ้าฉีดช่วงนี้แล้วเดี๋ยวมันจะแบบ
เออใช่ยัง อึกอักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
แต่อย่าลืมนะ
ใช่ต้องไปฉีด <coughs> วันก่อนหมอก็ถามเหมือนกันแหละ อยากเห็นใส่ชุดโนราจะบอกว่าวีนาเคยรำมโนราด้วยนะทุกคน
ว้าย
ใช่ตอนตอนมหก รำมโนรา
อะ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 
ใช่ ชียกขาพับได้หมุนได้
ว้ายอย่าบอกว่าขดงอตัวในถาดอันเล็กๆได้ด้วยนะ
อืมบ้าอันนั้นไม่ใช่มโนรา
ไม่ มโนรา
อะไรอ่ะถาดอะไรอ่ะ
โนราตัวอ่อนไงเขาขดตัวในในถาดไง
เฮ้ยไม่เคยเห็นเลยอะแต่ว่าแบบยกยกเท้าอะไรเงี้ยหมุนเงี้ยได้
หรอ
อืม
เลิศ
ฉีดวัคซีนแล้วจะเป็นไข้วันหนึ่งใช่เดี๋ยวต้องเอาวันว่างเอาวันว่างหนึ่งวันเพราะช่วงนี้ยังไม่มีม้วนในถาด วีนาเคยเดินโคลิเซียมยะลาไหมสมัยก่อนที่แบบเวลาเลิกเรียนแล้วจะไปดูหนังต้องไปดูที่โคลิเซียมนะจ๊ะคุณแม่
คืออะไรหรอ คืออะไรหรอ
คือห้างอย่างหนึ่งที่ เป็นห้างที่แบบไฮโซที่สุดในยะลาสมัยลูกสาวเรียนใช่
หรอ
คือห้างโคลิเซียม
แม่เล่าอะไรให้ฟังปะแม่เคยไปยะแม่เคยไปยะลา
อืม จริงเหรอ
จริงแม่เคยไปยะลาแล้วแม่ก็ไปกันเนี่ยแหละแล้วขับรถ
อืม
ช่วงนั้นอ่ะพี่เอ่อตอนนั้นประกวดมิสแกรนด์แล้วคราวเนี้ยไปเก็บตัวที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อ่า อืม
แม่ก็บินไปเลยแล้วก็ขับเหมารถเช่ารถไปกันแล้วก็ขับรถคราวเนี้ยพอไปยะลามันทางมันจะมีพอเราเหมือนเข้าเขตที่มันเป็นด่านใช่ปะ
เลิศ เออ
มันจะเซาะแซะแล้วก็มียางมีอะไรแบบนี้ใช่ไหมพี่นา
ใช่ใช่
แม่ก็ขับเข้าเลยค่ะ
ก็จะให้เออ
เสร็จปุ๊บโดนเรียก
อุ้ย
เออแล้วแต่ก่อนก็คือแบบอ้วนตัวใหญ่เลยนะแล้วก็มีหนวดแบบรุงรังเลยเขาก็เรียกลงไป
เอออืม อืม
เรียกทุกคนลงไปเสร็จเขาก็ไล่ทุกคนขึ้นรถเขาก็เหลือแม่เขาก็ให้แม่ไปเกาะหลังรถ
อืม
แล้วก็เอามือไขว้หลังใช่ป่ะ
อืม
แล้วเขาก็เอารูป รูปโจรอ่ะมาทาบกับหน้าแม่แบบนี้เว้ย
อืม อุ้ย
เขาบอกว่าผมไม่ใช่ค่ะแล้วนี่ก็บอกไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวเป็นกระเทย
เรื่องจริงวะเนี่ย
จริงอันนี้เรื่องจริงเลยบอกว่าไม่ใช่ค่ะหนูเป็นกระเทยหนูแค่ไว้หนวดไว้เขาเฉยๆเขาก็ไปเรียกเพื่อนมาไว้แบบเรียกแบบหัวหน้ามาบอกว่าใช่แบบหน้าคือหน้าเป็นทรงแบบ
โหดมาก เออ
ทรงโจรคล้ายๆอะไรอย่างงี้ไงแม่ก็ขำกระเทยข้างในก็แบบเขาเป็นกระเทยค่ะแล้วแม่ก็เปิดต้องเปิดรูปใน
คล้ายๆอย่างเงี้ยเหรอ
Facebook ให้ดูอะรูปที่เคยแต่งหญิงรูปอะไรแบบเนี้ย
เออ อ๋อ
เขาก็โอเคโอเคมาบิ๊กแกน โอเค
โหดมาก
เราไม่กล้าเลยแล้วขำมากแล้วขึ้นรถมาก็รู้สึกแบบ เออตั้งแต่นั้นมาก็คือไม่ยอมปล่อยให้หนวดมันแบบยาวจนแบบมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันไม่งั้นโดนรวบ
แรงอ่ะ
กูเกือบไปได้กลับบ้านละ
เออ
ไม่เพราะเขาตรวจเข้มข้นไงมีช่วงหนึ่งที่แบบว่ามีข่าวเหตุการณ์บ่อยๆอะวีนา
อืมใช่ คือจะมีช่วงหนึ่งตอนที่วีนาอยู่นั่นแหละต้องแบบว่า ขับรถผ่านเข้าออกยะลาก็ต้องตรวจนะเข้าบางพื้นที่บางซอยบางถนน ก็จะตรวจตลอด
อืม
แล้วก็พี่ชายวีนาก็จะโดนตรวจตลอดเพราะว่านี่แหละมีเขามีหนวด
ใช่ไหมเออ
แต่ว่าหนวดสั้นอะไรเงี้ยก็จะโดนเรียกแบบแค่แบบ
คนมีทรงคนมีทรงอ่ะเขาก็จะแบบรู้เลย
เปิดประตูอะไรเงี้ย เปิดกระจก อืม
แม่ก็เลยไม่ค่อยได้ไปทางโซนนั้นใช่แล้วแหละ
คอมเมนต์บอกว่าทัดใจผู้หมวด
สุดๆหน้าคลายอ่ะ
อืมทุกคนเดี๋ยวกำลังจะลงไลฟ์ในห้าสี่
แล้วก็ปิดเลย
เดี๋ยวลงแล้วนะคะ เพราะว่าแสงมันเข้าตาแล้วมันรถมัน
มันเริ่มเริ่มเวียนหัวเดี๋ยวมันจะเวียนหัว
มันจะนิดนึงมันจะนิดนึง เพราะเรานั่งข้างหน้าด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดน้ำพริกตาแดงปลาทูเปียกนะลดเหลือหกสิบแปดบาทนะคะจากแปดสิบแปดนะคะมาอีกไหมน่าจะไม่มาแล้วแหละเพราะว่ากว่าจะถึงบ้านล้างหน้าอะไรเงี้ยเพราะพรุ่งนี้ตื่นหกโมงเช้า
โอ้ยพรุ่งนี้ต้องเช้าจริง
นะคะ อาจจะนอนนอนเร็ววันนี้นอนเร็วนะคะ ได้เดี๋ยวไลฟ์กับน้องเนยวันหลังก็ได้นะคะ ขอบคุณที่เกิดมานะคะพี่วีนาคุณบักบูม ซึ้งมาก ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่เกิดมา
ไปเกาหลีวันที่ ยี่สิบเอ็ด flight แปดโมงนะ ใครอยากมามาส่งได้มาก่อน หกโมงเช้านะคะ วันนี้ขอไปก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่กดตะกร้านะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ แคปก่อน